สวัสดีครับเราออสกลับมาครั้งนะครับคลิป battle บรรยากาศนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น Gold Paladin สายรองกับ Narukami สายรองนะครับผม
หลัง banlist ครับ
หลัง banlist แล้วด้วยใช่
หลังนี้ละ
โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยสตาร์ทอัพไปก่อน
เฮ้ย สั่งได้
และจัว
จัดครับเขาคุมลูกเต๋าได้
และจัวเปิด5หา3
ทำได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทิ้งเลยจบ turn
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าเกรดสามเขาค่อนข้างเยอะบนมือนะครับ
ไอ้ ตัว หยิบไปเลย
มาแล้วครับ อีแหลงไฟของเรา
ควิก มาแล้วตัวแรก
ไม่ตายสักทีตัวนี้ โดนกันมาได้เรื่อยๆ
ที่คอทิกเกอร์
ฮิว
โอ้ยทั้งคู่เสียฮิวคนละไปครับ
ไล
แต่ฝั่งโกลงแดม
คอโจมตีใส่ไว้ก่อน
เกิดการแถขึ้นนะครับ เอามากรอบวุฒ
18เหรอ เข้าเลย
17
อยากได้แดมครับ
เฮ้ย17
อ้าว ไม่มีร่างแรกในโซ
อ๋อเช็ค
ดาเมจได้เช็คจบ
เออ
turn
เอาเทิร์นจัว
เอาแล้วยังไม่อยากแดมไหลนะครับผม
ไลท์สกิลลงสนามบวก5,000ครับถ้าอยู่เปิด5หยิบอีเลเซอร์1ใบ
การ์ดติดชื่อเอเลเซอร์นะครับ ขึ้นมือได้ แต่ต้องทิ้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ฮะทิ้งหนึ่ง
เปลี่ยนมือรีดกอง
คิดก่อน คิดก่อนทิ้งอะไร คิดได้ไม่ยาก
สักตัว
สักตัวคอ
เฮ้ย คอเลย เฮ้ย อันนี้มึงมังกรสายฟ้าหรือมังกรนินจาเนี่ย
9,000ฮิตเทค
โจมตีเอ้ยไม่ป้องกัน
เฮ้ย
โซบาจัว
เฮ้ย นกลงดอกไปแล้วครับ
9,000ฮิตเทค
ป้องกัน
14ฮิตเทค
โนการ์ด
โอ้ยชี้ด้วย อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โซบาจัว
คุณทำอะไรลงไปอ่ะ
ถามพี่จีก่อนถามพี่
สแตนด์ดอ
คุณทำอะไรลงไป
จีก่อน
ไล่สเปกทันดุกดราก้อน
誇り高き貴族の竜よ、黄泉の国よりその姿を現せ。ライスペクトラル・デューク・ドラゴン。
Excel 2
skill
กดเกียร์2ก่อน เปิด5
มันเลือกลำดับได้นะครับว่าเราจะกดอะไรก่อน
ใช่
ถือว่าเปิดดีนะ
โอ้ย
เปิดดีเปิดดีมากเลย
น่ากลัวมาก ให้เขาสีแดง
อันนี้บวก10,000แล้วก็
ทำไมครับบวก10,000นะครับ
skill คนนี้ก่อน พอมีโซดำอยู่สนามความหนึ่ง
มีโซ่ดำอยู่
ทิ้งไปหนึ่งใบ Excel 2
ท่ารับเลยเนี่ย
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
คนส่วนใหญ่ชอบเอาไปบูทเลีย
Superior Call
เอาเว้ย
มันบอก unit นะครับเพราะฉะนั้น van ที่ลงมาก็ได้รับด้วย
จากนั้น counter blast ทิ้งไปหนึ่งใบ เปิด3ซูเปอร์โค
พลาดแล้วที่เขาให้4เดียว พลาดแล้ว
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มันฟุกได้ที่แกอยากได้มือเฉย
มึงใส่เด็กคีเมื่อกี้มันเยอะอยู่แล้วไงเด็ก
คอ
ทำไมไม่อดเกียร์ค่ะ
battle ได้ โจมตีใส่ Vanguard
ลืมคิด
18
18โนกะโนทิก
โจมตีใส่ Vanguard 20,000
20,000 24,000
23,000โจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน
2คิดเอ้ยคิดเดียว First check second check critical trigger คี van พลังให้ข้างนี้
อันนี้เป็นคีย์ที่เข้านะครับ
ดาเมจไปที่หนึ่ง ดาเมจไปสองบอด
Limit Break Counter Blast กิน rear guard 3 ไป
Limit Break
ลุกขึ้นมาอีกครั้ง
Vanguard stand
ยัด Vanguard ไปอีก5,000โจมตีใส่ Vanguard บวกอีกหนึ่งได้
อันเซนการ์ด
triple ได้ first check draw trigger พลังให้ข้างนี้
โอ้ย มี PG ด้วย
จั่วการ์ดหนึ่งใบ second check critical trigger
โอ้ โห
โอ้
ดุจัด
ออกข้างนี้ third check
โอ้
บวก2บวก20,000
ไม่อันนี้คี
อันนี้บวกไป10,000 14 24
24คนนั้นเท่าไหร่
ตอนนี้สตาร์ท29 2คีถ้ากดเทคก็39
ไปก่อน ฮิว
อุ้ย
พลังฮิวไม่ได้
เอาคิวไม่ได้
39 2คิเอ้ยเออถูกแล้ว
ถูกแล้วมันจะบวกอีกหมื่นเป็น 3.44
19 39แล้วก็ intercept 44
จบ turn
เกือบตุย
เกือบหงาย ไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ของหรูด้วย
ของหรูด้วย Yes
Yeah.
มือแตก
คุณไปให้เขา4เดียวไง
เฮ้ยทีเดียวตายเลยปะเนี่ย เชี่ยบวกกี่คีย์เนี่ย1 2 3 4
มึงได้อะไรเมื่อกี้มึงได้อะไรคนดูก็เห็น โอ้โหแค่นี้เลย
Perfect Guard
คอนเซนกาโด
ทิ้งมาหนึ่งใบ
ดูได้
ดูได้ฮิวหน่อย
รอ
ก็ยังดีเจอเด็กดุก
พลัง มาเช็คเครอกัน
เฮ้ยดีดีดีนี่ดี
29ฮิตเทค
ฮิตตายเฮีย2ที
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
29 2ที
29
33,000
ได้
Stand and draw Ride Spectral Duke Dragon Accel 2
แต่รอบนี้จะเห็นแค่ 5,000 เพราะว่าไม่มีโซดา3 Excel นะ
ยิ้มหวานเลย รอดให้ได้ก่อน
สักพักไอเว็บไดอยู่เหลือ3เดียว
ข้อ
โว้
ข้อ ข้อ
โอ้ย 34 วาว
อ่ะตอนนี้เห็น5,000ครับ มีคอสองใบมากกว่า
มันยุคแทน
มึงใส่กระต่ายไหมเนี่ยกูยังไม่เห็นกระต่ายสักตัว
ใคร
มึงอะ
เกณฑ์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งไม่ใส่ใส่ทำไม
ดีนะกูไม่ลงไปเปิดไอ้เหี้ย ทิ้งไปหนึ่งใบ
มัน ตัวเรียกกับถ้าขึ้นมือไอ้ดินเดมันโง่ไงเด็กนี้มันไม่มีคอจากมือ ไหนได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ต้องอีกตัวหนึ่ง ข้อโจมตีใส่เรียกก่อน
อุ้ย ตัดเสร็จด้วย
ปล่อย
อ๋อมันเอามากิน
โจมตีใส่แวนการ์ด
14ครับ
14 10 15
10 มีร่างแรกแล้วเมื่อกี้มันยัดเธอนี่แล้วไง บวก 1,000กูต้องจริงกูต้อง1 จุดไหม
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้องหรอก
อ่ะการเลย
18
คิดกันนะ ตก2ทิศ2รอบ
ขนาด24
ปล่อย
เอ้ย defensive ครับบวกหมื่น
ไปเลยรันเซนการ์ด
ทิ้งไหมทิ้งไหม
Twin drive first check draw trigger ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ยให้ van ว่ะ
second check
บวกอีก10,000ครับ
limit break ยาโซ่หงายหนึ่ง dam ลุกโจมตีใส่ vanguard บวกหนึ่งได้
โอ้ย PG 2ใบโอ้ย
มือกี่ใบ
3
ล่วงไปซะไปถึงคนมือหักรบ first check second check
เหี้ยไม่ตี
third check
โอ้บอดนะครับ
24,000
อ่ะ34
จบ turn
37
เออ37เออเริ่มเราเทิร์นจั่ว เดิมพันด้วยยุคสมัยกันครับ
俺のスタンド&ドロー。偉大なる古の竜よ、姿と力をたどり、再び地上に舞い降りよ。ブレイクライド、レイザードラゴニックディセンダント。
Break ride เหมือนกัน
เบรกไลท์
แต่เป็นได้เทคจาก skill ตัวบน
เอา skill จัว
Limit Break เหมือนกันนะครับ อันนี้โอ้ยเพิ่งสังเกต deck Limit Break ทั้งคู่
เด็ก limit break
Map of Limit Break
อ๋อเหรอ
น้องๆงงอะไรคือ Limit Break งาน 10 ปีที่แล้วก็ไม่รู้มันคืออะไร โอ้โห
โอ้โห
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
คิดได้ไม่ยาก หมดแล้ว
หมดแล้ว
เหลือ
มันทำอะไรได้อะ
อ่ะ อธิบาย skill หน่อยครับ
skill บอกว่า
แดชแดช
มี front เมื่อ ตัวนี้ ride นะทำการ ride มันจะดูด skill Eraser ไป soul
เกรดอะไรก็ได้ใช่ปะ
ไม่
เฉพาะเกรด3เหรอ
อะไรก็ได้นั่นแหละ
ดูดอะไรก็ได้เกรด2ก็ดูดได้
ดูได้
ตอนนี้นะครับเกรด3ก็ได้ดูด การเลดมาการเลดติดชื่อเอเซอร์นะครับจากบล็อก5
แล้วก็ เทค
วันพอเทิร์น
โซบัสไม้แถวหน้าแล้วก็
ล่าง
ให้ฝ่ายข้ามเลือกตัวหนึ่ง
หนึ่งใบ
ดึงมั้งน่ะแล้วก็เทคล่างเมื่อตีไม่ฮิตความหนึ่งทิ้งมือหนึ่งสแตนแล้วก็
จ่ายลบหนึ่ง ก็คือถ้า combo กับการเลดก็จะตีหลายคีแล้วก็ไม่ฮิตลุกได้
จริง
แต่ถ้าเกิดมันไล่ทับกันเองก็มีเทคไม่ฮิตลุกได้ถึง2รอบ
ไป
ยังมีบายด้วย ถ้าจะคอกูว่าหลังแวนดีกว่า ไม่มีเธอหน้าแล้ว
ไม่มีเธอหน้าแล้วเฮ้ย
Perfect Guard
ให้เขานับพลังหน่อย
นับมา
1 2 3 4 5
2 5 3 7 4 2
เจ็ดแม่โคตรแรง Perfect Guard
เฮ้ยไม่ฮิตลุกไง วินได้
แล้วก็เช็ค
อุ้ยฮิวเอาฮิวติดด้วยพลังไหน
แหวนเลย
แวนด้วย
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
วันนี้การต่อสู้ที่แวนตีจิ้ม unit หนึ่งตัวบวก3,000
อุ้ย
จิ้มแวนห้าม PG
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ย
หนึ่งทิ้งมาหนึ่ง
เอา
ไป
เท่าไหร่
บวก25เป็น3 7 4 4 7
47 33 48ได้1 6 3เท่าไหร่นะ47 57 67
มีละ มีได้เดียว
มีได้เดียวมิดละโอเวอร์ลูกหนึ่ง
ฮะ
บอด
เอ้ยเกือบได้เสียวเกือบได้เสียว
หนึ่งที
13,000ครับ ไม่เข้าครับมันยืน13,000
เออ
Stand and draw
ไม่น่าเลยเฮ้ยจบ battle มันชี้หนึ่งไปสามได้ใช่นี่เข้าอยู่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ข้อ counter blast ทิ้งไปหนึ่งใบ
ก็คือถ้าตัวเนี้ย van ตีกี่รอบมันก็บวกได้กี่รอบ
Accel 2เจอกันหนึ่งใบ
อันนี้คือถ้า van มึงเพอร์ซีวอลก็แรงชิบหายแล้วล่ะไอ้ไม่เพอร์ซีวอลไอ้ชื่ออะไรพุกวิน
โดด จากนั้น
แต่ว่าอันนี้เราจัดตามไป
โดดโดด
เลย เฮ้ย
คอบวก5,000
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มือกี่ใบ
สอง
สกิลว่าท้าเราจะได้ แบลม
ชอบจริง
10,000ตีเนี่ย
เฮ้ย
17,000ตีแวน
ตายอะไรก็ได้ ปล่อยกัน
เฮ้ยไม่ต้องทิ้งด้วยแย่แล้ว
18,000โจมตีสายแวนก่อน
สองคลิ
ลงได้
Twin drive first check second check critical trigger ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard counter blast กิน rear guard สามใบ limit break ลุกขึ้นไปอีกครั้งโจมตีสาย vanguard
ไม่ป้องกัน
triple drive first check second check critical trigger all van third check ไม่มี trigger
สามคี
ลวง
โอเคก็จบไปกับเกมแรกแล้วครับไปดูตอนเกมสอง
อ๋อ
เอาเป็นร่างคนและร่างอื่นเหรอไม่ใช่ร่างคนเหรอวะ
ไอ้ร่างนั้นโคตร เป็นตู้เย็น
ผ่านเลยผ่านเลย
รอไล่จั่วกันหนึ่งใบควิกชิล
อุ้ย หลายลาย หลายลายตรงนะครับ
เปิดเจ็ด
ว้าว
ตอนท้ายคลิปก็อาจจะมีการ
คอโจมตีใส่ Vanguard
อธิบายว่า
โนกะ
ทำไมเราถึงมาเล่นดุกแทนเพอร์ซิวัลไอ้แทนกูควิน
critical trigger เพราะว่ากูชอบ
อ้าว
แค่นั้นแหละ
ไม่เอาพูดแบบหลักตามเหตุผลไงแบบถ้า
อ๋อ
กูควินโดนจับแยกเพอร์ซิวัลผลจะมากแค่ไหน
มันจะไม่เล่นจำไรแทน no guard
แต่มันฝืนนะตอนนี้
รอไล่ ชเวดากองวอติเมอร์บวก5,000
อุ้ย บวก5,000
คอ แบทเทิลดอท10,000แรงมาก
เข้าเลย
23,000
critical trigger
ไม่มี
โอ้ย
3 แดมแล้ว
ไปเลย กันเล็ด เซลทู
สีดำคือบวกตลอดนะครับ
เสกเลยปั๊มหนึ่ง
ใบเดียวก็เอา
เอา
ไปเลย นกอีแรงไฟ โดดเฮ้ย โอ้โห อันนี้เห็นบายสกิล บวก5,000แล้วก็แจกให้กาเลตทุกตัวบวก5,000ตาม กาเลตมีอีก2ช่องว่างเป็นบวก15,000
15,000
บวก2คลิเลย โอเคด้วย
จบได้ปะวะ บายแถวหน้า
จบเลยเหรอ
ฮะ
จบเลยเหรอ
เออกล่าวว่าจะเอาจบเลย
โอ้ย
คิดก่อน
มันจะเกินไปหรือเปล่า
แค่นี้ก็พอ
โอ้ย11มันบวกไปแล้ว3,000ทำเทค
ไม่ป้องกัน damage check critical trigger
เอา
ฉันว่าแล้วทำได้อย่างนี้เลย
Perfect guard
ไหน
เอ้ย โอ้โหบอดสนิท
โอเค แค่นี้พอ อ่ะตีกัน
ไม่ป้องกัน critical trigger พลัง
แล้วก็
ตีเสร็จ
เข้าโซ
ยาโซ
จบเชิญ
อันนี้เล่นไปละเมื่อกี้เบอร์ คนคอมเมนต์เลยพี่เล่นอะไรพี่
ไล่สเปกทันดุกดราก้อน
誇り高き貴族の竜よ、黄泉の国よりその姿を現せ。ライスペクトラル・デューク・ドラゴン。
เล่นอะไรอะคะ
เปิดห้า
สภาพเดียวกูเลยถ่ายคลิประเบอร์ อุ้ยโหเปิดอย่างดี
จริงๆเล่นผิดอะ ต้องดึง
Skill counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบ
ดึงไม่ได้ ดึงได้คอลัมน์อ๋อคนนี้
ไม่
Accel 2
ขออนุญาตวาง5,000
จั่วการ์ดหนึ่งใบยังไม่ได้บวก อ๋อบวกก่อนแล้วนี่วะ
บวกดิข้างหลัง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แล้วเดี๋ยวพอมึงกดเองนี่มึงก็เปลี่ยนเป็นจุดหนึ่ง
ซูเปอร์โค
ตายเลยเนี่ย
ตายเลยปะ
ตายเลยวะเนี่ย
ตัดคลิปสั้นดีเลยถ้าเกิดตายอ่ะ
skill ของ Vanguard ทำงาน Soul Blast เอ้ยไม่ใช่ Vanguard skill ของคนนี้ชิเวดากองเปิด top ข้อ
โอ้ยเก่งเกิน
van บวกอีก 5,000 skill
ฟูคาราเวียดากอน
counter blast ทิ้งมาหนึ่งใบ เปิด top 3ใบ ซูเปอร์โค
โอ้ย บู 13อ่ะ
ขอข้างนี้ แต่ตีไม่เข้า จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เพราะว่า
มีโซ่ดำ
โอ้โห โซดาอยู่นี่เฮียนั่นโซ เหลืองโซทองสักโซ
โซ่ทมิน
ทมินโซดำ
โซ่เหล็กทมิน
อ๋อแต่ตัวมึงไม่ดำ อันนี้ก็โซดำเหมือนกัน
ก็มันชื่อโซ่ดำหมด
เอ้า
ก็ทำเป็นสีดำ
เออ อะไรเนี่ย 20,000โจมตีใส่ Vanguard
ก็เรียกโซ่หนึ่งโซ่สองไปดิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เท่
ไม่
โจมตีใส่ Vanguard 17,000
ขอเศษหน่อยเศษหมื่นเลยนะ
โอ้โหเศษเยอะมากให้เยอะมากมากเลย
แล้วแวนสองคีด้วย โอ้ยไม่ดีเลย
โจมตีใส่ Vanguard 26,000 26,000เลยเปล่าวะ ไม่ดิเกินแล้วไอ้เหี้ย
23 บวก 8 31 PG
31 twin drive first check เฮ้ยไอ้เหี้ยเงียบๆหน่อย Critical trigger ออข้าง second check draw trigger ออข้างนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ย ใจตึงเกิน
Limit Break Counter Blast กิน rear guard สามใบ จงลุกขึ้นใหม่ครั้ง
เราตามฉัน
โจมตีใส่ Vanguard -1ได้
23,000 23,000 2 คีหนึ่งได้
ได้หนึ่ง
โอ้ย
ได้แล้วมันมี trigger
เอ้ย วิวิจังหวะเสียว
โจมตีใส่ Vanguard
สองทีปะ
สองขี เฮ้ย
เฮ้ย ตีอะไร
โจมตีใส่ Vanguard skill ทำงานเอาเข้า soul เอ้ยเอาเข้า soul ให้มันดึงขึ้นมา ขึ้นมือจบ turn
โอ้เสียดาย
โอ้เสียดาย นี่อะไรสอง
โอ้ นี่โชว์คนดูไหม
ไปเลย แอสแนน
俺のスタンド&ドロー。偉大なる古の竜よ、姿と力をたどり、再び地上に舞い降りよ。ブレイクライド、レイザードラゴニック・ディセンダント。
ไหนจัว
ลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มี
แล้วบายไง
อย่างนี้อ่ะ
มันต้องบายก่อนค่อยล่างไม่ใช่เหรอ
ฮะ
บายก่อนค่อยล่างไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่บอกว่าถ้าบายเลือกมันต่อเลย
คือยังไงนะ
มันเป็น
พอเลือกลากขึ้นมาแล้วค่อยบายเหรอ
ไม่ มันใบว่าวไงใบว่าวแล้วก็
บายว่าว แล้วมันมีตัวบายเพิ่มเหรอ ลากมา
เสกเลย
โอ้ แวนเลีย
ตัววัด ดึง
บาย
ตัววัดอีกรอบหนึ่งตัวนี้ บายดึงเบ้า ดึงเบ้า
ให้กูเลือกเหรอ
ใช่
ไม่ดึง
เฮ้ยมันต้องเลือกมันต้องดึงขึ้นมา
สรุปกูต้องดึงไหม
เอา
ก็ต้องดึงขึ้นมา
ก็ดึง
เอาแล้วบอกให้กูเลือกก็เลือกไม่ดึงไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนนะเนี่ย
ขอ
บายบายไปเนี่ย
ไม่บาย หมด คนนี้ เออ
ใช้ให้หมด ใช้ให้หมดไม่มีเทิร์นหน้าแล้วทิ้งมือหนึ่ง
แล้วไม่ขอเนี่ย
ใช่ไง
เออ ไปอ่ะ
จัดครับบอลนี่ครับ
ตายกองแล้วกัน
ไม่ครับตามกฎจริงๆไว้ครับกองแล้วโดนหนึ่งวันนี้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไอ้ปาล์ม
กูให้เพราะกูชนะอยู่แล้ว
สกิล
หน้าไอเวน perfect guard
โอ้ย มัน
หน้าไอเวน
สี่แล้ว
แรงอยู่นะ อ๋อข้างนี้
อุ้ยไม่ได้มาเคลียร์เนี่ย
อันนี้2ทีแล้ว3เดม20,000
ไปเลยป้อมเลย
ไม่อันนี้คี2คี แล้วเห็นบายปะ
เห็นแล้วเห็น
เห็นบายกี่รอบ
สอง
2รอบ
รอบ
เป็น 3.39
3 จุด
อันนี้ลุกก่อน
แวนอีกรอบหนึ่ง
เท่าไหร่
10
บวก20,000
บวก20,000 32
32
33อันนี้เท่าไหร่
39
9
ยังไม่นับทิกที่เหลืออีกไดหนึ่ง <laughs> อ้าว
43 เมตร
เสียว
ใช้ได้เร็วดิ
43จะได้เดี๋ยวมิดโอ้ย
โอ้ย
39วิ่งก่อนดิ
39
3คีมาครับกา
33 48
ให้แดมเปล่า <laughs> ให้แดมเปล่า
ไม่ให้ ไม่ให้ทันละ
<laughs> ทันเลย
เมื่อกี่ใบ
3
Stand and draw Call Call Call
ไม่เห็นมือ5แล้วมันไม่สนแล้ว
Call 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 Battle
จะไปยากอะไรก็แค่ฮิว
12,000โจมตีใส่ Vanguard
จะไปยากอะไรก็แค่ heal trigger
เอื้อ
よし大戦ありがとうございますโอเคครับ
PG Easy
ก็จบไปแล้วกับคลิป battle อากาศนะครับผมเป็นฝั่ง Spectral Duke ที่ชนะไปนะครับผมก็
เก่งจริงๆ
เป็น meta อยู่วันยังค่ำเพราะว่ามันโดน limit
ตอนญี่ปุ่นโดนเรื่องเพอร์ซิวัลก็เอามาเล่นกับดุ๊กเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับผม
บุกเร็วแรง
ใช่ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นของบล็อก 12 ทั้งขีด1ขีด2เลยนะครับผม ส่วนดุ๊กก็เป็นของไมเทอร์นะครับผม
ผสมกับบล็อก12
ใช่ผสมบล็อก 12 นั่นเองก็สามารถซื้อบล็อก 12 แล้ว ดุ๊กเล่นได้เลยค่ะ แล้วก็ PG เล่นได้เลย
PG มีไมเทิร์น
ใช่มีไมเทิร์นเล่นได้เลย ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้ว
ของเก่าโกมีไมเทิร์นหมดเลย
ใช่ ยกเว้นอันนี้อันหานี้เพิ่มก็ได้
อันนี้ต้องหาในบล็อก
หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนแต่ถ้าไม่ใส่พลังก็จะหายไป5,000 บางจังหวะ
ควรใส่
ควรใส่เป็นใบเติมบอร์ดได้
เติมบอร์ดได้บวกพลังแวน
ใช่แล้ว โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลบีการ์ดเกมครับผม แล้วก็ขอบคุณน้องปันที่มาเล่นด้วยกันครับ
น้องปาล์ม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ด้วยจะได้เพิ่มยอดอัลกอริทึมให้ YouTube มันดันคลิปผมนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ciao
เล่นผิดบอกได้นะ